คุณคงรู้จักไททานิคเรือในตำนานที่กล่าวกันว่าไม่มีวันจม และในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของไททานิคที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เรือไททานิคคืออะไร หลายคนน่าจะรู้จักไททานิคมาจากภาพยนตร์ชื่อดัง ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง โดยที่เรือไททานิคจริงๆนั้น มันคือเรือขนาดใหญ่ที่โครงสร้างทำมาจากโลหะ มันมีน้ำหนักมากถึง 52,310 ตัน สามารถรองรับคนได้ประมาณ 2,435 คน โดยเส้นทางของเรือไททานิคนั้น คือการเดินทางจากเซาท์แฮมป์ตันสหราชอาณาจักร และมุ่งหน้าไปสู่นิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา เริ่มออกเดินทางเมื่อวันที่ 10 เมษายนปี 1912 และถึงแม้ว่าเรือลำนี้จะมีการออกแบบที่ก้าวหน้า และมีความปลอดภัยขั้นสูง แต่หลังจากที่ออกเดินทางเพียงไม่กี่วัน ในวันที่ 15 เมษายนปี 1912 มันก็ได้จมลงสู่ก้นทะเล จากการชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง และกลายเป็นข่าวโด่งดังมากในยุคนั้น ซึ่งไม่เพียงแต่เรื่องของภูเขาน้ำแข็งเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยต่างๆอีกมากมายที่นำไปสู่การสูญเสีย และได้มีการประเมินเอาไว้ว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ประมาณ 1,500 คน ซึ่งก็มีการค้นพบศพในภายหลังเพียง 340 ศพเท่านั้นและในส่วนของผู้รอดชีวิตก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 713 คน อันดับที่ 9 ผู้โดยสารของเรือไททานิค ด้วยความที่เป็นเรือขนาดใหญ่ทำให้มันสามารถจุผู้โดยสารได้เป็นจำนวนมาก มันมีด้วยกันทั้งหมด 9 ชั้น ไล่ตั้งแต่ห้องเครื่องไปจนถึงดาดฟ้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้โดยสารจะสามารถเดินไปโซนต่างๆได้ตามใจชอบ เพราะได้มีการจำกัดสิทธิ์สำหรับผู้โดยสารในคลาสต่างๆ เริ่มตั้งแต่ผู้โดยสารชั้น 3 ที่มีค่าตั๋วเดินทางถูกที่สุด อย่างตั๋วเด็กมีราคาอยู่ที่ 3.17 ปอนด์ ตั๋วผู้ใหญ่มีราคาตั้งแต่ 7-9 ปอนด์ ซึ่งผู้โดยสารชั้น 3 นี้จะถูกจำกัดอยู่ที่ชั้น G และ F อย่างที่เห็นในภาพ มีห้องพักค่อนข้างเล็ก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างน้อยเช่นเดียวกัน และในส่วนของผู้โดยสารชั้น 2 นั้น พวกเขาต้องจ่ายค่าตั๋วโดยสารตั้งแต่ 10.5 ถึง 16 ปอนด์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะอยู่ในบริเวณชั้น E ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย และสุดท้ายสำหรับผู้โดยสารชั้น 1 ที่มีราคาตั๋วตั้งแต่ 26 ปอนด์ ไปจนถึง 512 ปอนด์ ขึ้นอยู่กับความพิเศษของห้องที่พวกเขาเลือก โดยจะอยู่ตั้งแต่บริเวณชั้น D ไปจนถึงชั้น A และสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าได้ และแน่นอนว่าผู้โดยสารชั้น 1 จะรายล้อมไปด้วยความหรูหรา มีบริการที่ดีเลิศและมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย หรืออาจพูดได้ว่าเป็นพื้นที่สำหรับกลุ่มไฮโซก็คงไม่ผิดนัก อันดับที่ 8 เรือกู้ชีพ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่านอกจากภูเขาน้ำแข็งแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นอีกเหมือนกันที่นำไปสู่ความสูญเสียของชีวิตผู้คน อย่างในกรณีนี้คือเรื่องของเรือกู้ชีพ โดยที่ในการออกแบบเรือไททานิคนั้น มันสามารถรองรับเรือกู้ชีพได้มากถึง 64 ลำ แต่ทว่าในวันเดินทางนั้นกลับมีการนำเรือกู้ชีพขึ้นไปประมาณ 20 20-25 ลำเท่านั้น และนอกจากนี้ทางผู้รอดชีวิตได้กล่าวว่า ในตอนเช้าของวันเกิดเหตุ ที่จริงแล้วต้องมีการฝึกซ้อมการใช้เรือชูชีพ แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็มิอาจทราบได้ ก็ได้มีการยกเลิกการฝึกซ้อมนี้ไป และจากนั้นเมื่อเรือกำลังจะจม ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความตื่นกลัว มีแต่ความสับสนอลหม่านเต็มไปหมด เรือชูชีพบางลำก็บรรทุกผู้โดยสารไม่เต็ม หรือบางลำก็อาจจะบรรทุกผู้โดยสารมากเกินไป และสาเหตุที่การฝึกซ้อมไม่มีอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความมั่นใจในเรือไททานิกมากเกินไป เพราะผู้คนในสมัยนั้นต่างก็พากันเชื่อว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เรือลำนี้ก็จะไม่มีวันจม อันดับที่ 7 หมาที่รอดชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่คนเท่านั้นที่โดยสารไปกับเรือ แต่จากบันทึกมีการระบุว่ามีผู้โดยสารส่วนหนึ่งนำหมาขึ้นไปบนเรือด้วย เป็นจำนวนอย่างน้อย 9 ตัว และมีเพียง 3 ตัวเท่านั้นที่รอดชีวิตจากการขึ้นเรือชูชีพ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหมาของนายเฮนรี่ฮาร์เปอร์นักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งก็ได้มีการสัมภาษณ์เขาในภายหลังว่าทำไมเขาถึงช่วยหมาของตัวเอง แทนที่จะเก็บพื้นที่บนเรือกู้ชีพให้ผู้โดยสารคนอื่น และตัวเขาก็ได้ตอบกลับไปว่า ในตอนที่เขาขึ้นเรือกู้ชีพนั้น มันยังมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะ และตอนนั้นก็ไม่มีใครคัดค้านเขาสักคน อันดับที่ 6 คู่รักบนเรือไททานิก ถ้าคุณได้ชมภาพยนตร์ไททานิกก็คงจะคุ้นเคยกับเรื่องราวสุดแสนโรแมนติกของแจ็คกับโรส และในส่วนของชีวิตจริง ก็มีเรื่องราวของคู่รักบนเรือไททานิกเช่นเดียวกัน โดยที่ในการเดินทางในครั้งนั้น ก็ได้มีคู่แต่งงานใหม่ 13 คู่ ที่ตัดสินใจฮันนีมูนไปกับเรือไททานิก ซึ่งก็มีบางคู่ที่รอดชีวิตกลับมาได้ และได้มีการนำเอาเรื่องราวของคู่รักจริงบนเรือไททานิกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือ อย่างหนังสือที่มีชื่อว่า Titanic Love Story และถ้าใครอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจริงนั้น มันจะมีความโรแมนติกเหมือนกับในหนังหรือไม่ ก็คงต้องลองหามาอ่านกัน อันดับที่ 5 เยี่ยมชมเรือไททานิก ในส่วนของซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลนั้น ก็ได้มีบางบริษัทจัดทัวร์เข้าเยี่ยมชมเหมือนกัน มีทั้งการลงไปชมแบบธรรมดา หรือแม้แต่การพาคู่รักลงไปขอกันแต่งงานก็มี และอย่างในปี 2012 เป็นการครบรอบ 100 ปีที่เรือไททานิกจม ใครที่อยากเข้าไปชมต้องจ่ายค่าตั๋วสูงถึง 59,000 เหรียญสหรัฐ และอย่างในกรณีของปี 2019 บริษัทที่มีชื่อว่า Ocean Gate ได้จัดทริปเข้าชมซากเรือไททานิกขึ้นมา โดยที่ทริปนี้จะใช้เวลาทั้งหมด 8 วัน ออกเดินทางจากนิวฟันแลนด์ประเทศแคนาดา และมุ่งหน้าสู่จุดที่ซากเรือจมอยู่ ซึ่งสำหรับคนที่อยากผจญภัย และอยากเห็นเรือในตำนานด้วยตาของตัวเอง ก็ต้องจ่ายค่าตั๋วถึง 105,129 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,200,000 บาทต่อคน อันดับที่ 4 เตือนแล้วไม่ฟัง ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้านั้น ก็ไม่ใช่ว่าทางลูกเรือของไททานิกจะไม่รู้อะไรเลย แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่สนใจมันต่างหาก เนื่องจากก่อนที่เรือจะชนกับภูเขาน้ำแข็งนั้น มีเรือลำหนึ่งที่มีชื่อว่าแคลิฟอร์เนียน พวกเขาได้แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแข็งให้กับเรือลำอื่นๆ และมีความเป็นไปได้ที่จะมีภูเขาน้ำแข็งอยู่บนเส้นทางของเรือไททานิกซึ่งแรกๆที่ทางไททานิกได้รับคำเตือนนั้น ก็ดูเหมือนพวกเขาจะไม่สนใจอะไร และยังเดินหน้าต่อด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่พอได้รับคำเตือนมาหลายๆ ครั้ง พวกเขาก็ได้เกิดความรำคาญ ถึงขนาดที่มีการตอบกลับไปว่าขอบคุณ และเงียบไปซะ ซึ่งก็ได้มีการประเมินเอาไว้ว่าไททานิกน่าจะได้รับคำเตือนนี้จากเรือลำอื่น รวมกันทั้งหมดประมาณ 7 ครั้ง และที่แย่ไปกว่านั้น คือในระหว่างที่เรือจม ทางไททานิกได้มีการยิงพลุขอความช่วยเหลือ แต่ทางเรือแคลิฟอร์เนียนนั้นกลับคิดว่าไม่น่ามีอะไร อันดับที่ 3 น้ำแข็งโบราณ นอกจากตัวเรือไททานิกแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์มากมายให้ความสนใจในการศึกษาภูเขาน้ำแข็งที่เข้าปะทะกับเรือไททานิกซึ่งแรกๆนั้นพวกเขาเชื่อกันว่ามันน่าจะมีอายุราวๆ 3,000 ปีแต่จากผลการวิจัยในปี 2016 ที่ผ่านมามันกลับให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปโดยได้มีการประเมินภูเขาน้ำแข็งที่ว่านี้ว่าน่าจะมีความสูงทั้งหมดประมาณ 400 ฟุตซึ่งส่วนที่อยู่เหนือผิวน้ำน่าจะมีความสูงอยู่ที่ 100 ฟุตและจากการแกะรอยไปยังต้นกำเนิดของมันทีมนักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่ามันน่าจะเกิดจากการทับถมกันของหิมะในบริเวณฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของกรีนแลนด์เมื่อ 100,000 ปีก่อนก่อนที่จะมีการแตกตัวออกมาแล้วลอยมาทับเส้นทางของเรือไททานิก อันดับที่ 2 เรือที่ไม่มีวันจม นับว่าเป็นคำกล่าวที่อยู่คู่กับเรือไททานิกมาอย่างเนิ่นนานกับคำว่าเรือที่ไม่มีวันจมซึ่งในส่วนของคำพูดพวกนี้ทางบริษัทที่เป็นผู้รับผิดชอบในการต่อเรือไททานิกอย่างบริษัทฮาแลนด์แอนด์วูฟได้กล่าวว่าพวกเขาไม่เคยพูดเลยว่ามันจะไม่มีวันจมและไม่เคยยืนยันกับสิ่งที่คนชอบพูดกันแต่เหตุผลที่ทำให้ผู้คนมากมายชอบคิดแบบนั้นก็อาจเป็นเพราะเรือไททานิกมีความก้าวหน้าในการออกแบบที่มีความปลอดภัยมากกว่าเรือยุคก่อนมากจนทำให้ทั้งหนังสือพิมพ์และสื่อวิทยุต่างก็เอาไปโฆษณาว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจมและเมื่อพูดกันซ้ำไปซ้ำมามันก็ได้กลายเป็นความเชื่อที่ลุกลามใหญ่โตไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารของบริษัทไวท์สตาร์ไลน์ที่เป็นบริษัทเจ้าของเรือไททานิก อันดับที่ 1 กัปตันของไททานิก นายเอ็ดเวิร์ด จอห์น สมิธคือชายผู้เป็นกัปตันของเรือไททานิกที่หลายคนชื่นชมว่าเขาคือฮีโร่ของเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะมีคำล่ำลือกันว่าในคืนที่เรือไททานิกกำลังจะจมนั้นกัปตันเอ็ดเวิร์ด จอห์น สมิธอยู่ช่วยเหลือเด็กได้หลายชีวิตและตัวเขาก็ยอมพลีชีพไปพร้อมกับเรือแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ตรงกันข้ามเพราะมีหลายคนเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีส่วนทำให้เรือต้องอับปางอย่างเช่นการละเลยต่อคำเตือนของภูเขาน้ำแข็งและยังยืนยันให้เรือแล่นต่อด้วยความเร็วเท่าเดิมหรือว่าจะเป็นในส่วนของการอนุญาตให้ปล่อยเรือกู้ชีพทั้งๆที่เพิ่งมีผู้โดยสารได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นและล่าสุดในปี 2012 ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าก่อนที่จะมารับหน้าที่ของกัปตันเรือไททานิกตัวเขานั้นเคยสอบตกในเรื่องของการเดินเรือและการนำทางอยู่หลายต่อหลายครั้งแต่ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องราวที่ผู้คนกล่าวถึงเขามันก็เป็นเหมือนกับเหรียญที่มี2ด้านส่วนใครจะให้น้ำหนักที่ด้านไหนมากกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน